ตอนเช้าตอนเช้าอากาศสดใส เด็กๆเขาคัดลายมือกัน ส่วนผมก็นั่งคัดปลาสวยๆ อันนี้หูช้าง เรดเทล ครับบมีความสุขจังเลย แฮปปี้ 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 เป็นไง แจ่มไหม แจ่มไหม ตัวใหญ่ สีสันสวยงามมาก